อ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเอง เรียนรู้จากความสำเร็จของผู้อื่น การที่เราได้อ่านชีวประวัติของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ จะช่วยสร้างพลังใจเราให้ฮึกเหิม ที่จะมุ่งมั่นฟันฝ่าสู่เป้าหมายที่ต้องการ เพราะนอกจากจะทำให้เกิดกำลังใจแล้ว เรายังได้เรียนรู้ประสบการณ์ ทำให้ได้แง่คิด และได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดของพวกเขา ซึ่งเป็นบทเรียนที่มีคุณค่ามหาศาล อย่าลืมว่าชีวิตของเราไม่ได้ยืนยาวมากพอที่จะลองผิดลองถูกได้บ่อยครั้ง ดังนั้นจงเรียนรู้ความสำเร็จของผู้อื่น เพื่อเป็นแนวทางในการก้าวสู่ความสำเร็จของเราเอง เหมือนดังที่ ไฮแมน ริคโคเวอร์ กล่าวไว้ว่า มันเป็นความจำเป็นที่จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนอื่น เพราะคนเหล่านั้นไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวพอที่จะเรียนรู้สิ่งทั้งหมดด้วยตนเองหรอก หนังสือหนึ่งเล่มจึงเท่ากับคนหนึ่งคน อย่างน้อยจากเด็กน้อยไปจนถึงอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือหนึ่งเล่มของเราเท่ากับเราได้ทรัพยากรจากคนคนนั้นถึงสี่ห้าสิบปี ยิ่งอ่านมากทรัพยากรความรู้ในตัวเราก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นลองหาโมเดลลิ่งของคุณสักสามคน อ่านและทำความเข้าใจชีวประวัติของเขา เรียนรู้ความสำเร็จจากคนสำเร็จ